One, two, three, four.
ขอรัดคลิปหน่อยนะเพื่อน อาชิบหายไม่มี skill ด้วยตีได้อยู่ได้อยู่ เป็ดเป็ดจะเป็ดจะรอดอ๋อโอเคเรา ulti ไว้กลับมาครับ ช็อตวัดใจครับน้องๆจังหวะนี้ช็อตวัดใจแบบนี้เขาเรียกค่อยๆเล่นไปก็มาครับจังหวะนี้จังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โหหลบ skill ได้ด้วย โคตรสุด ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ เอาชิบหายคำนวณอะไรครับเนี่ยโอ้จบแล้ว โอเคโอเคครับยังดีที่แบบเราฟาร์มมันไปได้ เมื่อกี้ไม่ได้สับกับหลังมาสับไปข้างหน้าถ้าสับกับหลังอาจจะได้ไวโอ ได้นิดเดียว เอายังไงครับจังหวะนี้ Murad Murad ของ Kla Tmn ไปแล้วครับเรียบร้อยครับอ้อยโอ้โหหายภายในพริบตาครับเงินมาด้วย อีกนายกำลัง แบกซูพีมอะไรไม่รู้ ไม่ได้อ่าน เพราะว่าเราอ่านไม่ทันจังหวะนี้เราอ่านอะไรไม่ทันแล้วเราอ่านออกแค่เกมนี้
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Kla Tmn Channel ทำไมกูต้องเดินกลับไปกลับมาด้วยวะเนี่ย
ศัตรูไปด้วยกัน
โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Murad ฟาร์มนั่นเองหรือ jungle นั่นเองครับ มาวันนี้เราเดินเข้าป่ากันก่อน
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
คือเกมนี้แบบ ผมจะไม่ได้เอามาฟาร์มนะ ที่จริงผมแบบจะเอาไป offlane นะ แต่ว่า ทีมผมยังไงกันไม่รู้ อยู่ดีๆแบบแย่งกันเล่นแบบ support เฉย <laughs> คือเล่นมาแบบสี่ห้าปีแล้ว เล่นมาแบบตั้งแต่ season แรกจนถึง season นี้ ยังไม่เคยเจอใครแบบ แย่งกันเล่นแบบ off หรือเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ยังไม่เคยเจอใครแบบ แย่งกันเล่น roam เล่น support เลย นี่แหละเพิ่งเจอเกมนี้เกมแรก ทั้งอลิสทั้งอารัม โอ้โห จะไปเปิดเขาแต่โดนเปิดเอง เอาจังหวะนี้หนีสิครับ <laughs> รออะไรล่ะครับ เลือดเหลือแค่ยี่สิบเปอร์ใครจะไปอยู่ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนครับ เราต้องมีของก่อน เราต้องแบบ หาเงินก่อน แถมมันหยิบตัวละครมาหยิบตัวมาคล้ายกันด้วย อลิส อารัม สุดยอด ดีนะมึงไม่ให้อารัม roam แล้วอลิสไป offlane <laughs> ถ้าอย่างนี้นี่ฮาเลยนะ เอา จังหวะนี้ว่าไงครับ ว่าไงครับ ulti ก็ไม่มีครับ ยกสวยมาก สวยครับ ขอบคุณมากลูเมีย ยกได้สวยมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ถ้าไม่ยกเราอาจจะตายแทนได้ เพราะ skill ไอ้ นาตาย่าถือว่าโคตรแรงเลยนะ skill หนึ่งมัน แล้วแม่งเวลาใช้แบบใช้โดนใช้ได้อีกครั้งด้วย โอเค สวยอารัม ไปไล่ไม่ให้มันเอา dark เยี่ยมมากเพื่อน
ผ่านไปเลย
เราขอ dark เลยแล้วกัน เอามังกรหรือเอา dark ดีวะเอา dark ดีกว่า มังกรต้นเกมสำคัญก็จริง แต่ dark มันก็ถือว่าสำคัญแหละ ถือว่าได้เงินเหมือนกัน แต่ถ้าตอนแปดนาทีมันจะสำคัญกว่าไง เราได้ dark เขาได้มังกร
ภาพจำยังชัดเจน ความงดงามของอาทิตย์ลับขอบฟ้า
โอ้โห อารัมกูสุดเกิน ฮัลโหล ไปล็อกเขาในป้อมงั้นเลยเหรอ อึดใจไว้เพื่อน อึดใจไว้กำลังไปช่วย โอ้ อารัมถือว่าเก่งอยู่นะเนี่ย เรียบร้อยก็มาสิครับ เขาเรียกว่าช็อตลัดแบบนิ่มๆ ไม่ต้องทำอะไรก็ลัดได้ <laughs> อารัมมันสุดเกิน มันไปล็อกเขาในป้อมแบบนั้นเลยเหรอ ขอลัดคลิปหน่อยนะเพื่อน เอาชิบหาย ไม่มี skill ด้วย เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ แต่แต่จะแต่จะรอดอ๋อโอเคหลบ ulti มันได้ กลับมาครับ ช็อตวัดใจครับนั่นนจังหวะนี้ช็อตวัดใจแบบนี้เขาเรียกว่า Murad Ranger Raptor เป็นไง โอ้โห ตั้งชื่อให้แบบโคตรเท่ อันนั้นมันฟอร์ดใช่ไหมฟอร์ดมันอึดไง มันแบบมันแรงทั้งอึดทั้งแรงทั้งทน อันนี้ Murad Ranger Raptor อึดทนทาน แปลกๆวะ อึดทนทาน หลบเป็นไง หลบได้ทุก skill ครับนั้นๆ
ไม่มีวันให้อภัย
คือเมื่อกี้แบบ ผมไม่คิดว่าแบบจะสู้ได้นะ เพราะว่าอ้อยมันก็ถือว่าแรงอยู่ แต่ลองวัดใจดูไง โอ้โห ถึงกับ flicker เลยเหรอนาตยาไม่แรงขนาดนั้นเพื่อนต้นเกม ว่าแบบเราจะแบบสามารถสู้ได้ไหมแบบเลือดเหลือแค่นี้ แต่เอาชนะได้วะแต่อารัมเราตาย มันก็เล่นสุดเกินไปเอาจริงๆอารัมมันไปล็อกเขาในป้อม <laughs> เกินเพื่อน เอ้า เพิ่งเห็นว่า
ไม่มีการปราณี
ที่มันมี carry สองตัวเหรอวะ อุ้ย เหลือแค่ยี่สิบเปอร์เอง
Your tower has been destroyed.
บนแตก ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเล่นไป ก็มาเลยครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้
เวลาสังหาร
เรียบร้อยครับ โอ้โห หลบ skill ได้ด้วย โคตรสุด ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ
พุ่งผ่านไปเลย
เอาชิบหาย คำนวณอะไรครับเนี่ย โอ้ จบแล้ว โอเค โอเคครับ ยังดีที่แบบเราฟาร์มมันไปได้ ไม่ตายฟรีครับนั้นๆ ถือว่าคุ้มอยู่ เราไม่ เราจะไม่ตายคนเดียว เราจะต้องเอาเพื่อนมันไปด้วย เอา dark ได้ไหม น่าจะได้แหละ อ้าว ชิบหาย
ไม่มีวันลืมเลือน
เดี๋ยวนะ ทำไมกูไม่ใช้ skill หนึ่งอีกรอบวะ ได้ไหมนะ โอ้โห ไม่ตาย โอ้โห เชี่ย กูจะตายแทน หลบแบบดิจิตอล โอ้ย หนี หนีตัวละครเจอมัง เออ เจอ Dark Slayer จบแล้ว เมื่อกี้จะรอดอยู่แล้ว ถ้า Dark ไม่ยิงนะ เพราะว่าเพื่อนเราซ้อนอยู่ไง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ แวนได้คิวซะด้วย
Double kill. Your team has destroyed a
หน้าแตกไปหนึ่ง step โดดผิดชีวิตเปลี่ยน
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่เรายังไม่เอามังกรเลยนะเกมนี้ เอาแต่ dark เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้
ภาพจำยังชัดเจน ความงดงามของอาทิตย์ลับขอบฟ้าบนผืนทะเลทราย วับ
เนาะ ฟาร์มมันไปไหนวะ ไม่เห็นมาเอาบูเลย โอเค ชิบหาย ขอโทษเพื่อน ถึงไหม โอ้โห ไม่ถึง ชิบหาย เจอเทล ขอโทษ ไอ้ชี เสี้ยววินาที เฉียดไปนิดเดียว โอ้ ขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยข้า แบบ หืม เป็นช็อตที่แบบ น่าหวาดเสียวชิบหายเมื่อกี้ ถ้าโดนแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะตาย ดูดิ เวลาเรามาเล่นมาเล่นสุดจริงๆว่ะ แต่ก็โอเคครับ แต่มันก็ตายด้วย
Defeated.
เฮ้ย จงอย่าถูกหลอกโดยเงามายา
ที่ทีมเราเสียเปรียบนะเนี่ย แต่ก็ไม่ อือหือทันถึงไหม เอ้ย โอเค คิดว่าจะตายแทนซะแล้ว ไม่มี skill ไปอย่างเงี้ยเมื่อกี้ ulti ulti <laughs> กด ulti ไม่ได้ เจอ skill สองนาตาย่า กด ulti ไม่ออก ตายก่อน ก็มาดิครับจังหวะนี้ เลือดมันไม่ลดเลยวะ
ทันเวลาพอดี
ก็มาดิครับ เจ็บเท่ากันนะ สวัสดี สวัสดีนาตาย่า โอเค สวย เฮ้ย carry สอง ซับ ซับ เอ้ย <laughs> โอเค สวยอยู่ คิดว่าไวโอจะไม่ตาย แต่แวนเก็บงานให้สุดยอด เมื่อกี้ไม่ได้สับกับหลังมาสับไปข้างหน้า ถ้าสับกับหลังอาจจะได้ไวโอ อืม ได้นิดเดียวเอง เอายังไงครับจังหวะนี้ Murad Murad ของ Kla Tmn ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ อ้อย โอ้โห หายภายในพริบตาครับ บอกเลยว่าอยู่ในป้อมก็ไม่รอดครับจังหวะนี้ ด้วยความแรงของ Murad เอายังไงครับ โดนเข้าไป สับครับ สับ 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 ได้นิดเดียวเอง แต่ทำไมกูเจ็บกว่าวะ ฮัลโหล เอาครับ เทลเลือดแค่นี้ เรียบร้อยสิครับ เลือดแค่นี้
You have defeated an enemy.
เก็บสแต็กอีกทีครับ จังหวะนี้เจอนาตาย่า สับเข้าไปครับ อือหือ ครึ่งหลอดเองครับ แต่ทำไมกูสับมันแล้วกูเลือดกูน้อยกว่าตลอดเลยวะ ฮัลโหล เฮ้ยแวนตาย โอเค สวย แวนไม่ตาย สุดยอด ว่ายังไงครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้เจอนาตาย่ากับไวโอใส่ไปครับ แม่ง ทำไมกูโดดเข้าไปเลยกูต้องเหลือน้อยกว่าทีมมันตลอดเลยวะ ตัวแล้ววะ
ไม่มีการปราณี
คิวได้แปดตัวแล้วครับ จังหวะนี้ขอเอา dark แล้วกันนะ
พุ่งผ่านไปเลย
โอ้โห ไม่ได้วะเอาตามานะขอกลับก่อนแล้วกัน ชึบชึบ ขอฟาร์มต่อก่อนแล้วกันครับ ทาร่ามา คิดว่าน่าจะเอา เทลมาด้วย ว่าแล้ว กำลังเอา dark อยู่ โอเค ถอยหมดละ น่าจะกลับไปหมดแล้วแหละ เพราะมีแค่สอง เอ้าเฮ้ย เดี๋ยว ทาร่ามา เอ้ย นาตาย่ามาจากไหนอะ ฮัลโหล เมื่อกี้เห็นแค่แบบเทลกับทาร่าไม่ใช่เหรอ แล้วนาตาย่ามาจากไหนวะ จังหวะนี้เราจะให้ แวนรับ กระสุนแทนแล้วกันนะครับ โอเค
ว้าว นี่มันเวทมนต์อะไรกันเนี่ย
เอ้ย ชิบหาย โอ้โห ดีนะหลบได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ เดือดแค่นี้ Murad เขาแบบใจกล้ามากเลยครับ อีกอย่าง YouTube เด้งขึ้นมาด้วย กินง่ายกำลัง แบกซูพีมอะไรไม่รู้ ไม่ได้อ่าน เพราะว่าเราอ่านไม่ทัน จังหวะนี้เราอ่านอะไรไม่ทันแล้ว เราอ่านออกแค่เกมนี้ โอ้โห เก้าคิวแล้วครับน้องๆ เลือดแค่นี้ยังไม่กลับบ้านอีกครับ เอายังไงครับ เอายังไงครับ สิบคิวแล้วครับน้องๆ บอกแล้วครับ Murad แรงเลปเตอร์แรงเจอร์ <laughs> ลิ้นพันแล้วตอนนี้ โอ้โห เลือดน้อย เลือดน้อยยังใจสู้ครับ แข็งแกร่งจริงๆครับ Murad ตัวนี้กูมาพากอะไรวะเนี่ย เอาไปแข่งแบบพากเรือยาวเลยไหม <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับการเล่น Murad ในเกมนี้เนาะ ผมรู้สึกว่ามันเล่นสนุกขึ้นนะ Murad ก็เป็นตัวที่แบบผมจับมาเล่นบ่อยมากเลยนะตัวนี้ โอเคครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ